เอาครับทุกคนครับ เดี๋ยวนี้เรามาเคลียร์สวนกัน แต่ว่าตอนนี้กำลังจะกดอัดพอดี มันขึ้นมาพอดีเลยครับ บักเอกก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดคนละหนึ่งไลค์และกดคนละหนึ่ง Subscribe ด้วยนะครับ DDEEDSHOP สินค้าและบริการเกมมากมายภายในเกม Roblox หรือแม้แต่เกม Grow a Garden แล้วก็มี ขายสัตว์เลี้ยงและของในเกม แมงปอทอดผึ้งดิสโก้ หรือจะแบบ combo กับ raccoon ก็มีนะ ลองเข้ามาดูกันหรือยังใน DDEEDSHOP นี่ ดี วาย แมงปอตัวเป็นของเรา ก่อนที่ผมเปิดไปสองอันได้แต่ snail เครียดเลยครับ ผมเป็นบุคคลสายฟรีนะทุกคนผมจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะครับ ผมไม่ได้เป็นพวกสายเติมไม่ได้เล่นเพื่อเอ่อการแข่งขันหรือตลาดอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมจะเป็นคนหนึ่งที่เล่นเอาสนุกเอามันนะ อืม ใครที่เป็นเหมือนผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นสายเติมหรือว่าสายฟรีเหมือนผมนะครับ นี่ขนาดสายฟรียังทำได้ขนาดนี้นะ อือฮึสุดยอดเลยไหมล่ะ ดีนะครับดีนะ แต่อันนี้คือดวงดี ดวงดีได้มาเมื่อวาน Queen Bee ทุกคนได้มาสักทีนะครับ ซึ่งยากมากๆกว่าจะได้มา แต่ตอนนี้คือหาอาหารอะไรให้มันกินดี คือเวลมันจะต้องเยอะกว่านี้เพิ่งเวลสิบห้าอยู่เลยครับ แต่ว่าพวกนี้มันติด pollinate หมดแล้ว ใน quest event ใหม่เนี้ยที่เขาให้ทำนะครับ ที่เป็น Bee Bear เนี่ยมารับของนะ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆครับ เพราะว่าต้องใช้ pollinate ที่ผลใหญ่พอตัวเลยนะ ผลแบบใหญ่กว่าปกติแน่นอนอะที่ต้องใช้นะครับ อย่าง hive fruit เนี่ยโอ้โห ผมกว่าผมจะต้องรอมันติด pollinate นะ แล้วก็ขึ้นยากอีก ขึ้นไงล่ะเนี่ย ต้องปีน ปีนขึ้นไป ปีน ผมก็ต้องไล่ปลูกต้นทุก ๆ ต้นเลยครับ ปกติเนี่ยสวนผมเนี่ยจะไม่มีต้นเยอะขนาดนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นต้น moon melon อย่างเดียวครับ ไปไว้ฟาร์มอย่างเดียวนะ เนี่ยแล้วผมก็ต้องมาไล่ปลูกทีละต้นทีละต้นนะยังดีที่ผมแบบดองไว้นะครับ ต้นอะไรบ้าง อันนี้ก็ได้ใช้นะครับ เนี่ย foxglove มี lilac นะครับ sunflower นี่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่อันนี้คือผมเพิ่งเพิ่งสุ่มได้เมื่อเช้าเลยนะครับ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ก็เสียดายอยู่ครับ แต่ moon melon เนี่ยไม่น่าได้ใช้นะ แต่เราจะมาฟาร์มเงินครับ วันนี้เราจะมีเคลียร์สวนกันทุกคน นี่เลย นี่นะครับ Golden Pollinate Chocolate Heavenly Void Touch Honey Glasses Frozen นะครับ อันนี้ค่อนข้างดีมากๆ ผมรอให้มันติด Moonlit อยู่ แล้วค่อยเอาออกนะ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยตอนนี้คือเราจะเคลียร์สวนใช่ไหมแต่ว่า ถ้าจะเคลียร์สวนทั้งทีก็ต้องเอาออกให้หมดเลยนะครับ มันจะลำบากตรงนี้แหละ ส่วนพวกนี้ไอ้นี่เขาบอกว่าใช้ฟาร์มได้เหมือนกันนะ นี่เลย lilac lilac เขาบอกว่าใช้ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะต้องปลูกเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยอขอดู lilac หน่อยซิ lilac มีเพิ่มไหม ไหลแหลกอีกยี่สิบสี่ต้นนะได้อยู่ผมปลูกไว้สัก หกเจ็ดต้น ตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตึ๊บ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 เขาบอกว่ามันก็คล้ายๆกับ moon melon เลยนะเพราะงั้นเก็บไว้ปลูกดีกว่านะครับผมจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ส่วนตรงนี้ให้มันนะเอาไว้ให้ ปลูกขึ้นมาได้เวลารดน้ำ อุ้ยอุ้ย queen bee ใจเย็นดิอย่ามาขวางทางมันจะต้นใหญ่ได้แค่ไหนต้นใหญ่ได้แค่นี้เหรอโอเคไม่เป็นไร รดน้ำต่อครับ รดน้ำรดน้ำ เดี๋ยวมันก็โต อืมโดยประมาณถือว่าโอเคนะ เรียบร้อยครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติด warp ก่อน อ่ะตรงนี้ ตรง bee bear ตอนนี้ผมต้องการอะไรผมต้องการน้ำผึ้งยี่สิบแปดอันตอนนี้ผมมียี่สิบสี่ ส่วนใหญ่ตัวน้ำผึ้งเนี่ยผมจะหาด้วยการปลูกต้นเมลอนนะครับเอ้ยต้นต้น mango เออใช่เป็นต้น mango นะนี่เลยเนี่ยคือเวลาออกมาใช่ไหมมันจะได้ขนาดที่เกินสิบกิโลพอดีนะครับแบบไม่ใกล้ไม่ไกลก็ปลูกไว้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ฮึบไม่ใช่นี้อันนี้อ่ะ อย่าง mango หรือ moon mango ก็ได้นะครับเอามาให้ส่วนใหญ่ผมจะฟาร์มอย่างนี้แหละปั๊บอืมเก็บมาปล่อยเรื่อยๆนะครับแล้วแบบตอนนี้คือมันสามสิบวิเองเว้ยแป๊บๆก็ได้ร้อยสองร้อยแล้วนะ สู้ๆกันเข้าไว้นะครับพยายามกันเข้าไป ไหนขอดูซิพึ่งนี้พึ่งมาหรือเปล่า โอเคได้สุ่มเพิ่มแล้วก็มีอัปเดตนี้ด้วยนะครับ Lavender Seed ยังไม่เคยปลูกนะไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็ซื้อซื้อไว้บ้างนิดหน่อยนะครับนี่ก็ซื้อซื้อไว้บ้างนิดหน่อย ไม่ได้ซื้อไว้เยอะนะซื้อไว้เผื่อว่าอนาคตมันราคาดีนะครับ ซื้อติดไว้นะทุกคนพวก seed ต่างๆเนี่ยผมก็ซื้อไว้เยอะมากๆนะครับนี่เลยนี่คือ seed ทั้งหมดที่ผมมีนะ เยอะมาก สุ่มไป ดี วาย ไม่มาได้ rose <laughs> นี่คือเกลียดมากการได้ rose จะเกลียดกว่านี้คือข้างๆมันเป็น sunflower นะครับจะเป็นตัวดอกทานตะวัน เดี๋ยวผมรอเคลียร์สวน แต่ก่อนจะเคลียร์สวนผมจะขอเคลียร์กับไอ้ไข่นี่ก่อนสามสิบห้านาทีเดี๋ยวผมขอดีดนิ้วข้ามเวลาเลยแล้วกันเอาละ หลังจากรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงในที่สุดไข่ก็พร้อมฟักสักที มา anti bee egg โจกมา disco bee ฮึบ ชิบหายแล้วมันขึ้นมาอย่างนี้ โอ้โห <laughs> อ๋อ disco bee ฉันล่ะ ไม่นะ อ่าช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรถือว่าเราไม่ค่อยมีดวงแล้วกันนะครับ อ่ะ เรามา เคลียร์ส่วนตรงนี้กันดีกว่านะเดี๋ยวต้องเคลียร์ช่องเก็บของกันก่อนแล้วกัน เคลียร์ช่องเก็บของนะครับขายหมดเลย ขายหมดกระเป๋าเอาไปหมดเลยนี่ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย <laughs> เฮ้ยออกไป อืมขายได้แสนเดียว บ้าจริง มา ระหว่างนี้ เราก็เก็บรอเลยครับเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อน เพื่อที่จะฟาร์มฟาร์มตรงนี้นะต้องมี master sprinkler godly แล้วก็ advanced กับ basic นะ แล้วก็เตรียมย้ายไอ้นี่ด้วยเราต้องเตรียมย้ายสิ่งนี้ด้วยนะครับต้น sunflower เพื่อว่าจะให้มันเป็นดอกใหญ่ๆนะ มา ได้เวลาเก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตของเราทั้งหมดนะตอนนี้ เฮ้ยพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ไปเออกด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  อืมอืมอะไรบ้างไม่รู้นะครับ อะไรบ้างไม่รู้ เอามาให้หมด เอามาให้หมด เดี๋ยวค่อยไปเช็ค buff เดี๋ยวค่อยไปเช็คทีหลัง เอามาให้หมดก่อน อืมงาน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 อืมโอ้โห my god เก็บนานมาก เก็บนานมาก โอเค เสร็จแล้วเราย้ายต้น sunflower กัน มาไว้ใกล้ๆ จะได้ดูแลใกล้ๆ ปั้ง เรียบร้อยครับ เก็บต้น sunflower ด้วยลืม เก็บต้น sunflower ด้วยปุ๊บ วาง master sprinkler ปั้ง วาง godly หนึ่ง สอง โอเค advance หนึ่งสองสาม สี่ห้าวางไปมั่วๆครับ basic basic อีกบานๆเลย อ่ะอ่ะมีเยอะมีเยอะ โอเค เสร็จแล้วก็ออกเกมรอครับ <laughs> รอไปเช็คชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับเข้ามานะ อ่ะ ส่วนเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะ ระหว่างรอตรงนี้ อ่ะเราก็เตรียมตัวของพวกนี้นะ ตรงนี้ก็รอรอบนไปนะครับ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ปึ๊บ อ้าว ไม่ใช่นี่หรอก อันนี้คือ warp โอเค เดี๋ยวมาดูเกียร์ก่อน อ่ะแล้วก็เดี๋ยวลืมบอกทุกคนนะครับ ผมมีไลฟ์เกือบทุกวันเลยนะ ปกติถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะไลฟ์ทุกๆวันนะครับ ช่วงเย็นๆ ถึงช่วงค่ำถึงช่วงดึกๆเลยนะ ก็ฝากมาดูกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ